หลายคนนะครับบอกว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ย ในสภาเนี่ยบางคนที่ออกความคิดเห็นเนี่ยส่วนมากจะ เป็นคนที่มีอายุมากนิดนึงแล้วก็ไม่ได้ค่อยเข้าใจ ผมมองว่าจริงๆมันอยู่ที่ mindset ไม่ได้เกี่ยวที่อายุ ผมเนี่ยเคยคุยกับ ท่านชัชวาลล์คงอุดมหรือคุณชัชเตาปูนเนี่ย ท่านอายุ 80 แล้วนะ วันที่ผมคุยตอนนั้นเนี่ย สมรสเท่าเทียมเข้าวาระที่ 1 อันนั้นเป็นร่างของพรรคก้าวไกลที่ผ่านสภานะฮะ รอบนั้นท่านก็โหวตให้ และท่านก็มีความเข้าใจในเรื่องของ เพศ ในเรื่องของความเท่าเทียมกันของคน มันง่ายมาก เขาจะแต่งงาน เขาจะใช้ชีวิต เขาจะเป็นยังไงมันเป็นสิทธิ์ของเขา เขาเสียภาษีเท่ากัน เขาอยู่บนกฎหมายฉบับเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายแพ่งกฎหมายทางอาญาอะไรต่างๆ เราใช้กฎหมายฉบับเดียวกัน ทำไมสิทธิ์มันได้ไม่เท่ากัน เท่านั้นเอง ทำความเข้าใจแค่นี้ครับ มองคนเป็นคนเท่ากัน ไม่ต้องเอาเพศสภาพ หรืออะไรไปตัดสิน คนเรามันมีหลายรูปแบบครับ LGBT ที่เคร่งขรึม นิ่งสงบ เป็นผู้นำในระดับประเทศบนโลกใบนี้มีเยอะ เยอะมากจนคุณคาดไม่ถึง เยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ตำแหน่งใหญ่โตมากๆก็มี ก็บริหารประเทศทำได้ดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย character หรือการตีตราว่าเป็น LGBT จะต้องมี character เป็นแบบนั้นแบบนี้วีดไวก็ตู้จริงๆไม่ใช่นะครับ อันนั้นเป็นภาพที่คุณถูกสื่อเนี่ยหล่อหลอมไปตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วณตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปครับ จริงๆเนี่ยคนมันมีหลายรูปแบบครับ ผู้ชายที่เป็น straight ผู้ชายจริงๆเนี่ยก็มีคนเป็นตลก ก็มีคนเป็นพระเอก แล้วทำไมไม่ถูก register หรือถูกตีตราว่าเอ้าเกิดมาเป็นผู้ชายต้องตลกนะ ถูกปะหรือเกิดเป็นผู้ชายต้องเป็นตัวร้าย นึกออกปะเพราะฉะนั้นนะคนมันมีหลายรูปแบบครับ เพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะตัดสิน คนตามสิ่งที่ถูกหล่อหลอมหรือทัศนคติแบบโบราณได้ เราเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย สสหนึ่งคนเข้ามาใช้เสียงสนับสนุนเกิน 30,000 เสียงครับ แน่นอน 30,000 เสียงที่โหวตคุณมาเนี่ยอย่างน้อยต้องมี LGBT นี่คือสิ่งที่คุณทำเพื่อเขาได้ดีที่สุดครับ คือทำให้เขาเนี่ยคืนศักดิ์ศรีในความเป็นคนเท่ากัน อ๋อและอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ฝีดาษลิงเนี่ยติดได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ผู้หญิงผู้ชายติดได้หมดนะครับ ถ้าลองไปศึกษาดีๆ เรื่องของโรคเนี่ยมันไม่ได้แบ่งแยกนะว่าตกลงเนี่ยใครเป็นใครแค่นั้นเอง เนาะทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ